ก็โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะผมคลิปนี้เราอยู่กับเกม Nikke กันต่อนะผมกับ เนื้อเรื่องในด้านหน้าของเรากันต่อนะผมกับชื่อตอนว่า เออรสชาติของรูมเซอร์วิสนะผมก็จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะผมก็ก่อนจะไปดูก็ฝากอีกเช่นเคยนะฝากกดติดตามผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคไปดูกันเลยดีกว่านะผม อืมว้าว ฉันไม่เคยเข้าโรงแรมเลยนะเนี่ยอืมมาโรงแรมแล้วนะผมอืมผมทำเรื่อง ผมทำเรื่องความสะอาดของเธอไปแล้วนะไปดูได้นะผมแหมกินกันอร่อยเลยนะผมร้านอาหารที่กินกันอร่อยนะครับสองคนนี้เนี่ยอืมร้านอาหารที่ไม่ได้ขายอาหารนะผมขายอะไรก็ไปดูกันได้นะครับ อืม เออว้าวฉันไม่เคยจะเข้าโรงแรมเลยนะเนี่ย ใหญ่กว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยละ แล้วก็หรูจังเลยอืมเรื่องปกตินะโรงแรมก็ต้องดูด้วยนะผมว่าไอ้หรูที่เธอบอกเนี่ยมันกี่ดาวนะผม แน่นอนว่าเป็นถ้าระดับสี่ห้าดาวก็คงหรูมากนะผม อืมผมเคยพัก พักโรงแรมนี่ผมไม่เคยพักหรูๆขนาดนั้นแล้วก็ น่าจะสามประมาณสามดาวได้นะประมาณสามสี่ดาวแหละ อืมหรูหรามากเลยนะ เจ๊จังแฮะ ที่ห้องผู้บัญชาการอ่ะ อืมอะไรเจ๊จังที่ห้องผู้บัญชาการอ่ะ เออมีก่อสร้างก็เลยใช้ไม่ได้ ทำไมวะ อืมแต่ถึงงั้นก็เถอะนะ ก็น่าจะใช้ที่นี่แทนได้มีปัญหาอะไรเลย อ๋อหมายถึงว่าเธอ เธอไปหาเราที่ห้องห้องผู้บัญชาการแต่ว่ามันทำกิจของเธอไม่ได้ใช่ไหมเธอก็เลยจะมาที่โรงแรมโรงแรมกับเราแทนว่างั้นไปใช่ไหม แถมยังเงียบดีด้วย โรงแรมก็ต้องเงียบนะผมเพื่อให้แขกพักผ่อนนะผม เป็นที่เดียวที่เออเหมาะจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเธอนั่นแหละนะเรื่องอะไรวะสัญญา อืมโอเค นายไปล้างมือสิ อืม ฉันหิวจะแย่อยู่แล้วนะ เออได้เลยเดี๋ยวมานะแสดงว่านี่เหตุการณ์นี้น่าจะผ่านจากเรื่องความสัมพันธ์เธอไปแล้วหนุ่มแบบนี้เนี่ย ตอนแรกเพราะเพราะ ถ้าใครได้ดูแล้วหนุ่มก็จะรู้ว่า ในช่วงแรกผู้บัญชาการไม่ชอบนะที่ก็ไม่เชิงไม่ชอบหรอกมันไม่ชินนะที่เธอมาเลียมือบ่อยๆแต่แต่แต่นี่ ยอมให้เลียง่ายๆแสดงว่าเอออยากให้เขาเลียง่ายแสดงว่าเออน่าน่าจะเรียบร้อยแล้วหนุ่ม สัญญาที่พูดสัญญาที่พูดถึงเมื่อกี้คู่นี้ก็คือ เอ่อ อะไรเนี่ย ซึ่งฉันผัดผ่อนเอ่อผัดผ่อนมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามครั้ง ก็คือการยอมให้เอ่อเบตตี้นั้นเลียเชียมือของฉัน ฉันไม่อาจทำใจยักขอเลื่อนไปได้อีกต่อไป แล้วจึงออกจากห้องทำงานของฉันที่กำลังก่อสร้างปรับปรุงอยู่ และมาที่โรงแรมด้วยกัน <laughs> นี่เธอจ้องแล้วมันอึดอัดนะ อ่านทิป เราจะล้างมือไปถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวมือก็ลอกหมดหรอกเออใช่นะถ้าโดนถ้ามือ มือหรือว่าไอ้ถ้าโดนน้ำนานๆนะถ้าใครรู้ใครจำได้นะมันจะ มันจะย่นเนาะมันเป็นกลไกการปกติของร่างกายเรานะผม อืมก็เสร็จแล้วนี่ไง อืมล้างได้สะอาดหมดจดดีมาก น่าอร่อยชะมัด อืมงั้นก็กินแล้วนะ อ่า อ้าวใครมาเคาะตอนนี้วะ เฮ้ ใครกันนะ ตอนเรามาไม่เห็นมีใครเลยนี่นา อย่าบอกนะว่า นั่นสิแปลกจังแฮะเออ ใครวะนั่นใครน่ะ ไม่ตอบแฮะ ฉันไปดูเองแล้วกัน อ๋อ รูมเซอร์วิสนี่เอง รูมเซอร์วิสเหรอวะ แต่โรงแรมนี่มันแต่โรงแรมมันไม่มีใครอยู่นะ <laughs> โรงแรมไม่มีพนักงานอยู่นะผม จริงๆก็มีแหละมีดีดีกับเคอยู่นะผมแต่ว่าเออ ทำไมต้องมาเคาะประตูตอนนี้วะ แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าต้องอร่อยแน่ นายสั่งมาเหรออาหารทิพย์ นี่เปล่านะ เหรอ อืม งั้นเราจะรับไว้ดีไหมล่ะ ก็ทิปไว้ข้างหน้าห้องเรานะ ก็คงให้เราเลยมั้งเออก็ใช่นะผม นายว่างั้นเหรอ อืมโอเคก็คงจะเป็นบริการสมนาคุณนั่นแหละนะ อืม เสียงเสียงเกรถนะผม ว้าวให้เยอะมากเลยนะเนี่ยน่ากินสุดๆเลยละ แต่ว่า ช่างยังอยากชิมนายก่อนอยู่ดีนั่นแหละ <laughs> โอเคกินกันก็กินให้เรียบร้อยก่อนนะ อันนี้น่ะเก็บเป็นของหวานทีหลังก็ได้โอ้โห เอาละ เมื่อกี้นี้ถึงไหนแล้วนะ อ่า อีกแล้ว <laughs> มีคนมาขัดสองรอบแล้วนะ เออ อีกแล้วเหรอ ใครกันครับเนี่ย คราวนี้เป็นเหล้าแฮะ มีเหล้าด้วยเหรอ ทำไมไม่เอาไม่ครบทีเดียวเลยล่ะเนี่ยฮะเออนั่นน่ะดิ เนื้อแปะมาด้วย ติดทานอาหารตอนอุ่นๆนะเออ น่าจะเป็นฝีมือดีนะผมแบบนี้เนี่ย เหมือนเขาจะอยากให้เรากินอาหารกันก่อนจะทำอย่างอื่นนะ นายคิดว่าไงล่ะอาหารทิพย์ อืมก็หิวนิดหน่อยแฮะกินก่อนดีกว่าเออหิวนะผม อืมก็ดีนะ แต่ไม่รู้ว่าในอาหารนายมีอะไรบ้าง ให้ชิมก่อนดีไหมล่ะ ฉันว่าคงไม่อันตรายหรอกนะ เออแต่เธอว่างั้นแล้วก็ก็ได้ อืมโอเคงั้นกินเลยนะ อืม อืม เป็นไงรสชาติโอเคหรือเปล่า ทำไมทำหน้างั้นล่ะ อืม เรื่องรสน่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะ ฉันกล้าพนันเลยว่าคนที่ทำอาหารจานนี้น่ะ น่าจะเชี่ยวชาญเรื่องอื่น ที่ไม่ใช่การทำอาหารด้วยแล้วนะ ลิ้นสุดยอดนะผมผมเคย อันนี้มีเพจหนึ่งผมไปอ่านมานะเขาบอกว่าลิ้นลิ้นของเบตตี้เนี่ยมันอะไรนะ มันสามารถรับรู้ได้นะไอสิ่งที่เธอกินหรือว่าสิ่งที่เธออะไรเนี่ยมันรับรู้ถึง รู้รู้ถึงว่าเออเนี่ยที่ที่เธอพูดเมื่อกี้ว่าคนใครที่เป็นคนทำแล้วก็แบบคนที่ทำนิสัยยังไงเนี่ย เออแบบว่ามันรู้ได้ขนาดนั้นเลยนะผมผมเก่งเหลือเกินไม่รู้ทำได้ยังไงนะ นายว่าไหมนายว่านายแวะมาที่โรงแรมนี้บ่อยไหมอ่ะ อืมก็ไม่ค่อยนะ อืมงั้นก็ดี ถึงจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนเออใครเป็นเจ้าของโรงแรมนี้ก็เถอะนะ แต่อย่าเข้าใกล้แต่อย่าเข้าไปพัวพันมากเกินไปจะดีกว่านะ อืมก็ได้มาอย่างดีนั่นแหละนะ อืม ท่าทางเหมือนจะมีคนพยายามขัดขวางไม่ให้ฉันได้ชิมนายอยู่นะ เออนั่นดิเหมือนตอนแรกก็ไม่คิดแต่ตอนเธอพูดมาก็เธอพูดมาก็คิดแล้วนะผม <laughs> เพราะงั้นวันนี้เนี่ย ฉันจะเอาแค่ room service เออฉันจะเอาแค่ room service ไปก็แล้วกัน เดี๋ยวจะดีเหรอ อืมมันไม่หรอกนะ ฉันไม่ได้สัมผัส รสชาติอ่ากับเรื่องราวแบบนี้มานานแล้ว อืมเอาจริงก็สนุกดีนั่นแหละ อืมสนุกงั้นเหรอ ช่างเถอะกินกันดีกว่านะ อืมก็ได้ งั้นก็ทานแล้วนะ นั่งทานอาหารจนเกลี้ยงจาน ฉันกับเบตตี้นั้นก็ออกมาจากโรงแรมอย่างปลอดภัย กลับบ้านใครบ้านมันเออ โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ <laughs> ก็น่าจะเป็นก็น่าจะฝีมือดีนั่นแหละนะผมแม่ <laughs> เออแต่ทำไมต้องมาขัดด้วยนะไม่เข้าใจนะ เออถ้าเป็นอย่างที่เบตตี้พูดจริงทำไมดีต้องมาขัดด้วยนะหรือใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะผม อืมว่าเขาตั้งใจขัดหรือเปล่าหรือว่ามันแค่ เออหรือว่ามันแค่บังเอิญเฉยๆโอเคมาช่างเถอะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ